สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวพามารับชมพังพลอย สาวสวยท้องแก่นะครับว่า ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ท้องเขาว่า ใหญ่ขึ้นหรือว่า นมเขาเป็นจังไดบ้างนะครับว่าออกเต้าออกหยังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับ สิ่งแรกที่เข้ามานะครับ พายสมคิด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  งาใหญ่งาสวยนะครับอีกหนึ่งเชือก อยู่ติดกันกับพังพลอยนะครับอยู่คนละฝั่ง นั่นก็เป็นพังพลอย นี่ก็สมคิดนะครับ ตาโตยิงกับไข่ไก่นะครับเบิ่ง เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง นะครับ ใหญ่แห้งลีนะครับเบิ่งตาไหม ตาโต สุดยอด ตอนนี้ตาเรากำลังจะเอาพังพลอยออกไป กินน้ำ แล้วก็ให้อาหารนะครับ ด้านนู้น เล่นซะ สะอาดมาเลยนะครับโล่งมาเลยแปลนมาเลยนะครับ ชอบเล่นดินนะครับพังพลอย เบิ่งดินบนหลังเขาเต็มเลย มื้อนี้ก็บ่มีอาหารมาให้เขานะครับพ่อพี่น้อง แค่มาเยี่ยมมาเบิ่งอาการเบิ่งท้องเขาเป็นจะได้บ้าง นะครับ เป็นไงบ้างตาเป็นไงบ้าง เหมือนเดิม <laughs> มีอันไหนเปลี่ยนแปลงเนี่ยบ่
แค่นึงเขา วัน
มามื้อนี้มาเลยเดินสะดวก นมกะแฟบเนาะ บ่เห็นอันนี้ซ้ำ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตาผมมา
เห็นไหม
อยากกิน อยากเดินกินเด้ ขนาดเดียว สังเกตกันเบิ่งเอานะครับพ่อพี่น้อง
อย่าตุกอย่าตุก กินอยู่นู่นเว้ย
ไปอยู่กงรัก อยากกินธรรมชาติ หาวเอาเลย พังพลอย มาแล้ว <laughs> เวลาปล่อยก็ย่างเร็วบาดเนาะเบิ่ง เบิ่งเบ บึบๆมาเลย อยู่กองรักคุณมาหุ่นยาเต็มอยู่ บรรยากาศค่ำๆนะครับตะเวนด้านนู้นแสงอาจบ่ค่อยดีแน่ก็ ต้องขอโทษขออภัย วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมารับชม นะครับ
นี่เราไปไว้นั่นเลย
มาเบิ่ง
มาลูกนะเป็นต้นดี ต้นดีอ่ะ
มากินน้ำกินน้ำ จะกินไหม สังเกตกันเบิ่งเอาเองนะครับ นั่นละเบิ่งท้องเขา
กีตาร์
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน บ่ได้มีอาหารมื้อนี้บ่มีอาหารมื้อนี้บ่มีอาหารบ่กินอีก กินก่อนกินก่อน
เรียนน้อย เอ๊ะ
<laughs> ในตาเบิ่งนมมันอยู่ไหนเนี่ย หมดเท่าใดเนาะ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเร็วบ่เอาเลยตักตักตัก บ่เอาเลย
มันมากินแล้วมัน
บ่กินเลย บ่มีบ่มีบ่มีมื้อนี้
ตัก
ตัก บ่เอา บ่อยากวะ กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อน นั่นละ
มันบังคับกินนะ
ต้องบังคับ <laughs> แต่กระท้องใหญ่ อยู่นะครับ
บอกอย่างนี้
ท้องใหญ่แต่ นมบ่ออกเนาะตาเนาะ
จากเดือน2 เดือน
ฮะ
เดือน2 เดือนนะ
เดือน2เดือน นี่แหละครับเดือน2เดือนข้างหน้าจะรู้ผล เนาะตา
2 เดือนนี้
ใจเย็นรีบไปไหน กินน้ำอิ่มก่อน
เยอะเป็นน้ำ
ไป ไปเลย ลุยไปก่อนเลย ไป ไป เบิ่งสังเกตกันเอาเองนะครับ พังพลอยหางกุด นี่แหละครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมาเบิ่งอาการเขามาเบิ่งท้องเขาว่ามีความเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ แต่อวัยวะเพศเขาก็ มีตกนะครับตรงนั้น เข้ากกหลักเข้ากกหลัก ได้เวลาเข้ากกหลัก สมัยกันลมแห้งนะครับ ยุงกะ มีแต่ ก็ดีกว่าบ่มีลมนะครับเพราะว่าเฮ็ดให้เขาไอ้นี่ ไล่ยุงไปได้ในโตบ้าง แต่ท้องใหญ่แห้งเลยนะครับแต่นมบ่ออก นมยังแฟบอยู่นะครับ รู้ความอีกรู้ความอีก มองหาได้มองหา <laughs> วันนี้ไม่มีอาหารมาใช่ไหมที่ว่าเลยเนาะ วันนี้ไม่มี ไม่ใช่ตลาด อู้ท้องกลมบึ้ดเลยครับดิกเลยนะ หนิ่งดีอีกต่างหาก แต่เล็บขาวนะครับ เล็บสวยดี พังพลอย หางกุด มีเอกลักษณ์หลายที่ครับหางกุดหูแหว่งอีกต่างหากขนาดเดียว จำง่ายเหลือเกินนะครับ หูด้านนู้นจะแหว่งหนึ่งครับ ต้องรอติดตามกันนะครับภายในเดือน2เดือน ภายในเดือน2เดือนนี่เนาะตา แบบถ้าหลังจากนั้นก็หมดสิทธิ์นะครับ พ่อพี่น้อง เพราะว่าตาเราก็ บ่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นิ่งนิ่งนิ่ง นี่แหละครับพามาเบิ่งท้องเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเป็นจั่งใดบ้าง นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามาบ่อยๆจะมองบ่ค่อยรู้นะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงแบบใดนะครับเพราะว่าคลุกคลีกับเขามันก็ บ่สามารถรู้ได้นะครับแต่ผมมานี่ก็ โอเคท้องเขาก็โอเคแต่นมเขาบ่ทันออกนะครับนมเขาบ่ทันเป็นเต้าเป็นหยังเลย ต้องรอเบิ่งคือตาบอกนะครับประมาณเดือน2เดือนข้างหน้า ก็รอรับชมกันไปเรื่อยๆยาวๆนะครับแต่มื้อนี้ก็บ่ได้มีอาหารมาให้เขานะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า บ่แม่นมื้อตลาดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยืนนิ่งเลย มื้อนี้คือยืนนิ่งแฮงแท้ ครับเขาก็อยู่ตรงนี้กกหลักเขา นะครับ ชิดชิดชิด ชิด แต่พายสมคิดตอนนี้ยังบ่ทันเห็นนะครับ ตาเราหดพักเมื่อกี้อยู่ บ่ทันได้เข้าไปเอานะครับส่วนเพื่อเราจะเข้าไปพร้อมกันนะครับ มือนี้ก็นี่แหละครับมาให้เบิ่ง ท้องเขาว่าเป็นจั่งใดบ้างนะครับ แต่ท้องเขาก็ตกแห้ง บ่แน่นอนนะครับตาเราก็บ่กล้าการันตี ขนาดเซียนเบิ่งช้างแท้ๆ <laughs> ขนาดตาเราเซียนนะครับเราเซียนแท้ก็ได้ แปลกนะครับต้องรอรับชมกันนู่นละไปยาวๆ เนาะพังพลอยเนาะ กินหญ้าไปก่อนวันนี้เอาหญ้าไปก่อน เนี่ยครับเอกลักษณ์อีกด้านหนึ่งก็คือหูแหว่งตรงนี้นะครับ ขนาดเดียว แต่แน่นแน่งหลีทองผมยอมรับเบิ่งครับตกลงข้างล่างแต่บ่ได้ลงแห้ง เอาหญ้าไปก่อนเนี่ย กินใบ ไอ้กินยอดก่อนนะครับ ตรงนี้บ่ได้จริงนะครับเดี๋ยวก็เก็บกินอีก เหยียบเลยเหยียบเลย นะครับให้เบิ่งกันชัดๆด้านข้างนะครับว่าเป็นจั่งใด สองรอบนะครับ ก่อนนอนอีกเทื่อนึง ตอนนี้ก็ให้ช่วงค่ำ นี่นะครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมนะครับ พังพลอย สาวสวย หางกุด หูแหว่งขนาดเดียวมีหมดเลย <laughs> ในตัวเดียวนะครับ เด็ดใบ ปั๊บหักยอดฟับ โอเคมื้อนี้ก็พามาเยี่ยม มาเบิ่งพังพลอยนะครับเบิ่งอาการท้องเขา เป็นลักษณะแบบใดนะครับ ก็ บ่ทันกล้าการันตีนะครับเต็มร้อยว่าจะมีลูกมีหลานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมหรือเปล่านะครับตาเราก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดล่ะ แต่ก็ตามที่เห็นนะครับผมก็ บ่ได้ชำนาญการเหมือนกัน <laughs> โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับ พังพลอย นะครับ โอเคสวัสดีครับผม